สวัสดีครับทุกคนพาสต้าร้านเนี้ยเปิดมากว่า 28 ปีแล้วนะ เชฟคนเดิมก็ยังคงทำอยู่นะครับ แล้วเขาทำใหม่ๆ จานต่อจาน รสชาติเข้มข้นจัดจ้านถูกปากจ้า ร้านชื่อว่าสปาเกตตี้เฮาส์ประชาชื่นนะครับ อยู่ติดกับบ้านไอซ์เลย อยู่ใกล้ๆกับบองมาเช่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละเมนู เมนูแรกจะเป็นคาโบนาร่ามันกุ้งนะครับ เขาจะนำเนยไปผัดกับมันกุ้ง และกลิ่นที่ออกมาคือหอมมากๆนะ มันกุ้งชัดนะครับ ซึ่งเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่ามันกุ้งไข่กุ้งเนี่ยอยู่ที่ 250 กุ้งตัวโตๆ รสชาติ creamy กลมกล่อมหอมมันกุ้งมากจ้า ต่อไปเป็นเมนูต้มยำกันบ้างนะครับ เขาก็จะผัดเครื่องต้มยำใหม่ๆหอมๆ สามารถเลือกเส้นพาสต้าได้นะครับ แล้วก็เลือกความเผ็ดได้ด้วย ซึ่งเมนูนี้แอนเลือกเป็นกุ้งแม่น้ำมานะครับ จะอยู่ที่ 390 รสชาติจัดจ้านเข้มข้นหอมเครื่องต้มยำชัด ส่วนกุ้งแม่น้ำคือดีมากเลยนะครับ มันฉ่ำๆนะ เนื้อก็แน่นกรุบ ที่ร้านก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มาด้วยนะครับ ส่วนเส้นพาสต้าแต่ละอย่างก็ทำออกมาได้ดีนะ สมแล้วที่เปิดมานาน เมนูต่อไปนะเป็นสปาเกตตี้ซอสโหระพาแซลมอนนะครับ อยู่ที่ 250 แซลมอนจะมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ชิ้นใหญ่ผิวเกรียมเนื้อนุ่ม บีบเลมอนเพิ่มรสชาติลงไปหน่อยนะครับ ที่ร้านจะมีตัวซอสพริกผัดแบบนี้ด้วยนะครับ จะมีความเผ็ดหอม รสชาติเผ็ดชัดนะครับ กินตัดเลี่ยนได้เลย มาดูเมนูต่อไปนะครับ รอบนี้แอดสั่งเป็นเส้นดำมานะ เป็นผัดขี้เมาหมึกดำผัดเนื้อย่าง จะมาคู่น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อยู่ที่ 250 เนื้อเป็นแบบหั่นเต๋าให้มาเยอะแบบนี้เลยนะครับ ส่วนรสชาติจานเนี้ยก็เป็นผัดขี้เมานะ หอมจัดจ้าน ต่อไปเป็นเมนูเพนเน่ซอสมะเขือเทศนะครับ มาคู่กับไก่ชุบแป้งทอดนะ แล้วก็ราดชีสด้านบนอยู่ที่ 250 รสชาติดีไก่ทอดมาอร่อยจ้า เมนูนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสหมึกดำนะครับ ก็อยู่ที่ 250 นะ จะมาคู่กับตัวพริกแห้งนะครับ กินเข้าไปพร้อมกันได้เลยนะ ตัดกันได้ดีครับ มาดูอีกสักเมนูนะครับ เมนูนี้จะเป็นพาสต้าผัดพริกแห้งกุ้งกระเทียมมาคู่กับขนมปังกระเทียมอยู่ที่ 290 เป็นเส้น angel hair นุ่มๆนะครับ มีความเผ็ดร้อนเบาๆ ส่วนตัวน้ำมันที่มาจากกุ้งกระเทียมนะ เอาขนมปังจิ้มได้เลยนะครับ อร่อยดี มาชิมกันได้นะครับ ร้านสปาเกตตี้เฮาส์นะ อยู่ที่ประชาชื่นครับผม